สวัสดีครับ วันนี้เรามาถึง นี่เลยค่ะ กาแฟตะเมิน
รถติดใช่ไหม
กาแฟตะเมิน
อ๋อไอตัวเล็กอะ
ลองมาชิมนะครับ อยู่ที่เจ้าพ่อประตูผาแล้วก็มีเคฟญี่ปุ่นด้วย เด็กๆน่าจะชอบ อุ๊ย
เบอร์อ่ะ
อืม
ไหมคะ
อืม กาแฟตะเมิน เอาพริกเผาหมูหยอง
บ่ฮือ
เอ้า
บ่ใครอยากกินข้าวย่างคนเดียวอีแม่บอก
<laughs> ใครขยายกินแค่คนเดียวอีแม่บอก <laughs> นี่ค่ะ แล้วก็นี่ อันนี้เคปรถตู้ครับ ถ้ามาสแกนตัวนี้ก็จะเจอเพจเคปรถตู้เลย ยังไม่ค่อยได้อัปเดตเท่าไหร่ ผมนี่แหละเป็นแอดมินเอง <laughs> แม่ไม่ค่อยถ่ายรูปส่งมาให้ เอ่อ นี่อีสานมาตำก็มีส้มตำนะครับ ข้างในร้านก็
เรียกว่าจะลงวันนี้แต่ว่ามันไม่มีงาน
เดี๋ยวแม่ตำให้กิน ชาก็มีชาร้อนชาเย็นก็ปั่นได้ครับ โอ้ข้างบน แนวบ้านๆเราก็มานั่งกิน ชิลๆก็ได้ค่ะโต๊ะ นี่ฮะพ่อทำมา โอ้สวยสวยสวยก็จะมีขายของหลายอย่างครับ ข้างบนก็เป็นพวกยาดอง หรือว่าอาหารหน่อไม้น้ำผึ้งอะไรพวกนี้ฮะ
อยู่นู่นอยู่ประตู ประตูผาเจ้าพ่อประตูผา
วันนี้ได้แวะมาหาแม่ผม
อยู่กับพี่บอยนี่แหละอยู่กับแม่พี่บอยนี่แหละ
ลูกค้ามาแล้ว
เอาเอาบลูเบอร์รี่สตรอเบอรี่แล้วก็เยลลี่ เอาไปเอาอันเดียวอันเดียว
ลูกค้ามา
หรือว่านมอย่างเดียวจ๊ะ ได้ค่ะ
อันนี้ใบประกาศแม่ครับ ตอนนั้นไปแข่งได้ที่หนึ่ง แม่ทำใหญ่เลยเคฟรถตู้ แค่นี้แหละครับ ได้แวะมา มาที่เจ้าพ่อประตูผาก็จะมาเจอเคฟตะเมิน เออเคฟตะเมิน เคฟรถตู้กับกาแฟตะเมิน เออ อีสานมาตำเองโดย แวะมาอุดหนุนกันบ้างนะครับ